Cooking อะไร
그렇지. 파전.
พาจอน
아, 쪽파. 쪽파.
อะไรปลาปานะ
쪽파. 네. 파전. 비 오는 날엔 파전이지. 응?
นี่อะไร
해물,
มีกุ้งปลาหมึก แล้วก็หอย
꽁, 조개,
หอย
오징어, and 하고
ใส่ชิลลี่ด้วยเหรอ เอาพริกใส่ แล้วก็เราจะเปิดไฟทีเดียว ตอนนี้ยังไม่เปิดนะ อันนี้แป้งผสมไว้แล้ว
칠리, 청고추, 많이 많이,
ไหนไหม
and 이거는 계란,
뭔데 이거 계란.
계란, 달걀,
<laughs> เสร็จแล้วเหรอ
당근. 이런 컬러 สวย สวยมาก
You 야, hand cleaning 했어?
해지.
진짜?
อร่อย
<laughs>
오케이.
띵동.
자, 됐어. 컬러, dark color, brown color, change.
다 컬러도 ทิ้ง 해야지.
No, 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 no. Dark color my
다 컬러도 ทิ้ง
brown color.
อันนี้เราก็รอ ขาสั้น
Why?
สวัสดีครับก่อน <laughs> ใครเขาจะดูอยู่เนี่ย ให้สวัสดีทำเบะปาก
어? Outside color change지. 어? 이렇게 흔들어.
เชฟลี name change ดีกว่า
Chef name?
อืม
Chef name.
ชัตเตอรี่เชฟ
One, two, three, four,
โอ
five,
้
six, seven, eight, nine,
태국말
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
เป็ด
오케이. 딱 좋아. 이제 아웃사이드 해야지. เสร็จแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ว่า มักโกรินเหรอ ทำมาจากอะไร ต้องใช้เวลาการทำนานแค่ไหนอะไรยังไงนะคะ รายละเอียดก็อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ
Kick.